นิทานไทยทรงดำ เรื่อง ประวัติลาวโซ่ง สมัยก่อน ชาวไทยทรงดำ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าลาวโซ่ง อยู่เมืองคัง มีเจ้าเมืองเป็นน้องชายกับพี่สาว ชื่อนางเขียวก้อม ต่อมาย้ายถิ่นฐานไปอยู่เมืองทู แคว้น12จุไทย ซึ่งมีคนอยู่จำนวนมาก มีชาวจีน ชาวไทยทรงดำ ทำให้รำคาญจึงอพยพชาวไทยทรงดำย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่เมืองแถง มีกำแพงสูง รอบกำแพง มีป่าไผ่ล้อมรอบ มีประตูเมืองแค่ทางเดียว วันหนึ่ง เจ้าเมืองหรือน้องชายตาย นางเขียวก้อมจึงขึ้นเป็นเจ้าเมืองแทน ต่อมาเจ้าเมืองไทยได้ยินข่าวลือว่าเจ้าเมืองลาวสวยมาก จึงอยากไปดู ก็เดินทางไปเมืองแถง แต่ทหารที่เฝ้าประตูเมืองไม่ยอมให้เข้าไป เจ้าเมืองไทยไม่สามารถปีนกำแพงเมืองได้ จึงให้คนนำเงินทองไปโปรยรอบๆป่าไผ่ เมื่อฝนตกลงมา หน่อไผ่งอกขึ้นมา ชาวบ้านไปขุดหน่อไผ่ก็เจอเงินทองมากมาย พากันเก็บเงินเก็บทอง ก็ถางต้นไผ่จนเตียน ทำให้เจ้าเมืองไทยปีนกำแพงเมืองเข้าไปได้ ได้พบกับนางเขียวก้อม ทั้งสองคนรักกัน พากันหนีออกไปจากเมือง พวกบ่าวไพร่ทหารออกติดตามค้นหาทุกแห่ง โดยแยกย้ายออกติดตามด้วยเรือล่องไปตามลำน้ำ แบ่งเป็นสองกลุ่ม เรือสามลำและเรือสองลำ บ่าวไพร่กลุ่มเรือสามลำล่องไปตามแม่น้ำสารวิน ขึ้นไปที่ประเทศพม่า ไม่พบเจ้าเมืองทั้งสอง แล้วเดินทางไปถึงเวียงจันทร์ ไปจนถึงท่าแหลง จังหวัดเพชรบุรี ที่เรียกว่าท่าแหลง เพราะเป็นแม่น้ำใกล้บึงใหญ่ เมื่อถึงหน้าแล้งน้ำแห้งขอด มีปลาตายจำนวนมาก ฝูงแร้งจึงบินมากินปลา จึงเรียกถิ่นนั้นว่าท่าแหลง ทำให้บ่าวไพร่กลุ่มนี้อาศัยอยู่ที่ท่าแล้งมาหลายปี บ่าวไพร่กลุ่มเรือสองลำ เดินทางล่องเรือไปถึงเวียงคอย จังหวัดเพชรบุรี กลุ่มแรกได้ข่าวก็อพยพตามมาอยู่ด้วยกัน ปัจจุบันจึงเรียกว่าสะพานยี่หน ในสมัยนั้น หมู่บ้านนี้มีคลองใหญ่ ชาวบ้านคนหนึ่ง ชื่อว่ายายหน จะสร้างสะพานข้ามคลอง จึงไปยืมมีดเล่มใหญ่ของยายโต้ ซึ่งนำมาจากประเทศลาว มาฟันไม้เพื่อนำไปสร้างสะพาน จึงเรียกมีดนั้นว่ามีดอิโต้มาจนถึงปัจจุบัน สะพานนั้นเมื่อสร้างเสร็จก็เรียกกันว่าสะพานยี่หน เพราะยายหนเป็นผู้นำในการสร้างสะพาน ต่อมาชาวบ้านบางกลุ่ม อพยพไปอยู่ที่ท่ามะเกลือ วังตะโก หนองปง ท่าช้าง ห้วยท่าช้าง ทับคาง ดอนทราย ปัจจุบันก็มีไทยทรงดำอยู่ทั่วไปในแต่ละท้องถิ่น เช่น เพชรบุรี ราชบุรี นครปฐม กาญจนบุรี และสุพรรณบุรี